จัดค่ะคุณแม่ค่ะ จัดค่ะคุณแม่
ครับมาเช้ามาทุกวัน ที่ไหน
ฝากร้านด้วยนะคะ ฝากร้านฝากช่องด้วยนะ
อะไรนะคะ
ฝากช่องด้วยฝากร้านด้วยเสียงไม่มี
อ๋อได้ค่ะ
ไลฟ์สดใน ไลฟ์สดด้วย
อ๋อค่ะ
เผื่อวันไหนไม่ได้มาเองก็ป้อนออนไลน์ <laughs> ทำบุญออนไลน์ได้
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผลไม้ทุกวันครับคุณย่าคุณอาหารทุกวันตอนเช้า ตอน4 โมงเขากลับ ครับ ครับถุงละ100ครับ ทีนี้ครับ ทีนี้ก็ตรงนี้ไม่ได้ทำอะไรมากินผลไม้อยู่นี่ครับตอนเย็นก็กลับบ้าน
ก็มายืนตรงนี้ก็จะมีผู้ใหญ่ใจบุญออนไลน์เนาะเขาสั่งแล้วก็ป้อน
ครับ ออนไลน์เขาซื้อให้
ช้างก็ได้กิน
อ๋อ
ออนไลน์เขาซื้อให้
อิ่ม
อ๋อก็คือเหมือนออนไลน์อะไร
ควานก็อิ่ม
ครับครับ
อย่างงี้ใช่
นะ
ซื้อหมุนออนไลน์ครับ
ไหมคะแล้วเขาก็
เขาสั่งมาอยากจะป้อนเชือกนี้เชือกนี้เชือกนี้
อ๋อ
ทางร้านแล้วก็ป้อนให้
โอเคค่ะซื้อสองถุงออนไลน์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็ให้ออก
ใช่ ใช่ใช่
ครับครับ
อ่ะเดี๋ยว นี่จะดูไลฟ์
พอแล้วนั่นพอแล้วนั่นนะฝนพอแล้วนั่น
เรื่องมันที่จ้า
Sorry?
เรื่องมันที่จ้าจ้าเรื่อง
So they say hello.
แม่ นิ่มสวัสดีค่ะแม่มันมาเด้อวันนี้
Can buy this one for one bag online and that's why
มันปังปังทุกท่านนะคะ
and I say, oh, okay, I want to leave now. I say I want to my oh, I want to give them to back and that's why they come, they take for that's why.
Mm-hmm.
ช้างที่มาเขาก็แบบว่า เราก็มีรายได้ทุกเชือกที่มาเนาะแบ่งปันมัน เอาอะไรดีจ๊ะ
เอาหนึ่งอันก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
ไปก็ได้ครับ
อันไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ไหนก็ได้จ้ะถุงละ100 กล้วยหวีละ 20
ครับถุงละร้อยครับกล้วยกระถุงละร้อยแตงโมกระถุงละ
Take one.
ร้อยข้าวโพดกระ
You can take
This one
ถุงละร้อยครับ
Is one banana at a time or
วันไปนา
all?
วัน
อั
เหมามาเลย
ไปวัน
น
ครับ
ทั้งเครือเลยค่ะ หมดนี่เลยเหรอคะ
เยอะก็ได้แกะก็ได้
แกะก็ได้
ซื้อถุงหนึ่ง
เยอะครับ
เขายังไม่ค่อย
ยังไม่ได้
โอ้ย
แต่เล็กมันคิดได้งานครับ
แกะมาตั้งแต่เช้า
มาตอนเช้า
แล้วตอนบ่าย
คนจับแล้ว
มาไปทำอะไร
น่าจะตรงกับวันเกิดหนูเล็กเลยวันที่16อายุ 20
ก็ไป วันตอนเย็นกลับบ้านไปนอนที่นู่นครับ ข้างใน ตอนเช้าก็มานี่
ตอนเช้ามานี่แล้วตอนกลางวันก็อยู่บ้าน
ครับไม่ตอนกลางวันก็มานี่เหมือนกันครับ
มานี่แล้วตอนเย็นก็พาไปอยู่บ้าน
ตอนเย็นจะกลับ ให้ตรงนู้นบ้างครับด้วยวันนี้จ้าพ้นเชื่องเชื่องวันนี้จ้าเชื่องเชื่อง พ้นเชื่อง
หนูเล็กตาตาตาหนูเล็กดูช้างหน่อยตา ตาหนูเล็กโอ้ย เรียกตาหนูเล็กดูช้างหน่อย ฝนจับแล้วจ้ะ
แจกทุกตัวเลยครับผมคุณสองตัว
506ก็ใช่ไง06ไง ก็ 06จะพูดถึงวันที่วัดก็เกิดวันที่16อายุ20ไง แม่ก็สลับไปสลับมาขอบคุณค่ะฝากช่องออนไลน์ด้วยนะคะอาหารช้างราคาส่ง
ไปด้วยตรงนี้ไปด้วย
อันนี้เหรอคะ
ไปเรื่อยๆ
ก็506ถ้าแม่ตี เพราะว่า วัดก็เกิดวันที่16ก็เกิดวันที่
ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยววันนี้จ้าขอบคุณจ้าจ้าคุณเดี๋ยว
16 อายุ 20 ไง 6620206อะไรประมาณนี้ไง ถ้าว่าแม่ตีแบบ วันที่16อายุ20 620206อันนี้ก็506ใช่มันก็แบบว่าคล้ายๆกันนะถ้าแม่แปลงออกมามันก็จะเป็น นั่นแหละมันกลับไปกลับมามันก็จะเป็น06อย่างเงี้ยนะ620 มันมาเนอะมาปิดร้านให้ด้วยนะเย็นนี้ แม่จ๋าข้าวควันได้นะตาตายังไม่มีใครได้ข้าวเด้อตาตาจ่อย เมตตาข้าวแจกควานได้นะ แจกควาน
YouTube
YouTube ได้เล่นไหม
เล่น YouTube แต่ไม่ได้เล่น TikTok
อ๋อ YouTube พังป๋องแป๋งแม่เปาเปา
อาหารช้างราคา
กับพังป๋องแป๋งแม่เปาเปาใน YouTube
อะไรนะคะ
พังป๋องแป๋งแม่
ฟังของพี่จดให้หนูเลยได้ไหมคะเดี๋ยวหนูจะได้บอกเพื่อนๆให้
ได้
มาดูที่นี่กัน
<coughs> อันนี้คือมาเที่ยวเหรอหรือ
บ้านหนูอยู่สุรินทร์เนี่ยค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้จะกลับ
เอาเหรอ
ไปนู่นแล้วค่ะก็เลยพามาดู
อ๋อขอบคุณ
พี่เป็นคนที่นี่เหรอคะ
ใช่หมู่บ้านนี้เลย
อืมอ๋อดีแล้วมีรายได้เดี๋ยวนี้จะ
ใช่ใช่เราก็ไลฟ์สดเนาะแม่แม่เขาก็ซื้อออนไลน์
ค่ะคนซื้อเยอะไหมคะวันนี้
ก็เรื่อยๆเนาะบางวันก็เงียบบางวันก็เยอะ YouTube อ่านอะไรมือออกไหมเนาะ
ออกค่ะเดี๋ยวรบกวน TikTok ให้หนูด้วยเนาะค่ะหนูจะได้ไปบอกคนให้
YouTube
follow เยอะๆอันนี้หนูล้างมือได้เลย
ได้จ้ะ พยายามตั้งใจเขียนให้อ่านออก <laughs> อาหาร
อ๋อ
ช้างราคา
ตัวเล็กๆเหรอคะ กี่เดือนคะนี้
อันไหนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น้องธันวามาอีกแล้ว น่าจะ6 ขวบ อ๋อธันวาเลยสักเดียว ธันวาราศีธนูมาสบะมาจะเที่ยงเลย หนูเล็กหนูเล็กหนูเล็กไหนควานไปไหน คิดว่าธันวาไม่ได้มา อยู่บ้านไกลนะคะมาถึงช้า สวัสดีทุกท่านค่ะ
มา มา เอา
วันนี้เงียบ
เอามามา
คุณแม่เขาหล่อมาตอนเย็นนะ4 โมง
ไปแล้วนะ
มาถึงก็โชว์ค่ะที่5เลยเนาะหนุ่มน้อย
เอาเอ๊ะ
หนุ่มน้อยธันวา ธันวาราศีธนู
เอา ไปเลย ได้จ้าไปแล้วตัวตรงนั้นมาเขาไปดูแลนี่ เอา เก่งยังไงพี่เก่งใจใส่ลูกพูดบอก
สวัสดีทุกท่านค่ะ <coughs> เดินไปแบบ
เอา เฮ้ยหมุนหมุน หมุน หมุนถอยหมุนมา หมุนนี่หมุนหมุนหมุนมา หมุน หมุนกลับหลังหัน นะ หมุนมา หมุน มากลับหลังหันมานี่นะ มา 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 เออมาเอ๊ะมา มา
ธันวาไม่หนาวแล้วลูกเล่นน้ำ คนอื่นก็หนาวธันวาเล่นน้ำโอ้โห
โอ้ยมา
ว้ายเปียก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 
เอาพอแล้วลูกพอพักไม่เอาพอ
เออ ได้ได้ได้
ครับครับเลยครับเลยมา ครับพอแล้วครับคุณครู ครับเลยเดี๋ยว
เออ
เออ ใช่พอพัก
ดีนะดูทาง
เอาเลย เอา
ใต้น้ำท่วมเนาะ
โอ้ย
เมตตาหนุ่มน้อยธันวาด้วยครับ ข้าวข้าวนะคะมีควันควันยังไม่ได้เข้ากันเลย
โอ้ยมา มาว่ามา
เมตตาได้นะ
นี่มา
จะไปหายายน้ำฝน
อะไร นี่ครับ มามามาถอย นี่มันดีเลยไหม
มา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 
มา พัก
อ้าย
มาครับมาถอยมาถอย
ธันวาถอยก่อนลูกถอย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 
ถอยลูกถอย ถอย
อยากเล่นน้ำ
มาถอยนะ มา
เปียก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 
พัก มา เอาเฮ้ย เอา เอา นี่ เอา